มันบ่จักคำว่าสังขารจิตตะจิตกับสังขารน่ะมันบ่จักกันนี่แหละว่าจิตก็คือจิตสังขารก็คือสังขารแยกให้มันออกจิตก็คือจิตสังขารก็คือสังขารจิตตสังขารกับจิตแต่เป็นคนละอย่างนะจิตตสังขารอย่างหนึ่งจิตอย่างหนึ่งจิตก็ไปนิ่งอยู่เจออยู่เลยจิตนั่นแหละจิตตสังขารตัว ดึงตัวดันอยู่นั่นน่ะไปเห็นไหมมาล่ะเห็นมันไหมล่ะเดี๋ยวล่ะมันบ่เห็นตัวนั้นล่ะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวดึงตัวดันตัวนั้นล่ะมันมองไม่เห็นน่ะ อันนั้นแหละมันยาก ปะโมทยังสังขารที่ละเอียดเป็นสังขารที่ละเอียดที่สุดเลยปะโมทยังอภิปโมทยังใช่ว่าอภิอภิแปลว่ายิ่งใหญ่ทับอภิแปลว่ายิ่งใหญ่ว่ายิ่งขึ้นไปอีกนะนะมันยิ่งขึ้นไปอีกนะเลยใช้คำว่าอภิเสีย ปะโมทยังก็ไม่ใช่ปาโมทเฉยๆเป็นอภิปโมทยังอภิอภิปโมทยังจิตตังอภิพอสำเภาปอปาจุดข้างล่างอภิปโมทยัง และปอปาอีกตัวหนึ่ง อภิปโมทยังมันซ้อนปอปาก็แบบอภิปโมทยังจิตตัง